ฮ้อนเนาะอยู่ในนี่ฮ้อนตะ
อ๋อเดี๋ยวเวียง
ฮ้อนดิ ตำมือพี่น้องไอ้ผู้ ตำมือ เออไอ้บ่แม่นโคกตำเฮ็ดกินใช่บ่จักเอามาตำมือนี่ อืม ถูกมือเพิ่น โอที่จะไปลงมาจับกับไผขีดกับไผใส่ได้นี่
ไปถึงก็บ่ได้
โอ้ยไผถือมันไหม้เบิดเถื่อนนี่ มายังงั้น มายังเอาเอามุ้งมาฮ้อนบ่ผู้ช่วยนี่
แม่นนะ
ทิ่มนะบ่มุ้งตัวนี้
บ่ได้ทิมนะ
คือออกมาฮ้อนจ้ะ <laughs> เอามุ้งมาฮ้อนนั่น
นี่ต้องลงทุนนะ
<laughs> โอ้วัยรุ่นเลยเนาะ
ก็ยังบ่เห็นไหน
ฮะ
ไปยังบ่เห็นไหน
คอยชงชัย ค่าทาสีเนาะ ค่าทาสีอันกำแพง เอาไว้ นับเบิ่งอีกยันมาเฮานับบ่ครบ
โอ้ยเป็นหนักก็คือหนัก
อ่า แล้วก็ เดี๋ยวบัดปลายพุ่นนะจัง อันสิอธิบายให้อีกอ่าในเรื่องเงิน อันโตที่ผู้ใหญ่เป็นซื้อเครื่องมันก็ยังเหลืออยู่ อ่าแล้วก็สิไว้ สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่เนาะ ปัจจุบันชวนเราจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยกันนึงพบกับช่อง YouTube ของว่าเวียงชัยใจกันร้อยเพียงเนาะ อ่า อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย เนาะยังอยู่กับ การปูกระเบื้องขึ้นฟ้าของทางพุทธพี่น้องเนาะแล้วก็มาเบิ่งมาชมกัน ในรายเติบแล้วพี่น้องเลยโอดเนาะอย่างน้อยก็แล้วแต่ทางพุทธเลย สู้ๆ อ่า งามเนาะลายมันเนาะ ลายกระเบื้องงามมันแตกครับ ลายมันแจ้งครับเลย
นี่ก็ซ้ำนะ
ฮะ
น้ำแตกหมด เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นอยากได้น้ำบ่
ครับ หดหดกระเบื้องจุ่มเลยแล้วนี่ จุ่มจุ่มถังใหญ่นี่
คุณจะทำงานบ่
จุ่มถังใหญ่แล้วก็เอาขึ้นมา
อันนี้บ่ล้มเนาะ
บ่จุ่มถังใหญ่รถแล้วน้ำน้อยเดียวนึงถังใหญ่กัน แล้วก็เปิดมาใช่ไหม เออหดเอาลูกหดชะชะเอาจุ่มเจ๊
กินไหมเออใส่มาได้เลยเนาะ
โอ้ตาโคตรหัวน้ำตัวมันบ่ถึง
จักไปสิอาบไปอาบเงินมาจ่อยนะ
อ่าเพื่อนนายจ้อยก็ได้ไป
ไปไหม
อ่าเพื่อนนายจ้อยไป
ไปไปอาบไป
อาบน้ำไป ทำแบบนี้จะคุยยาวอยู่
บินอยู่แล้วตัวนี้
นี่
เอาตัวไว้ไว้ลงดุม
เอาไว้เอาไว้
ไว้ไว้ติดขอบตัวลุมกัน ไว้ติดตัวพื้นตัวมันแตก นั่นน่ะ
บ้าเลย อย่าบอกไม่เหมือนได้ค่ะโอ้ย
ห่อนเนาะอยู่ในนี่อ๋อตะ
อ๋อได้ไหม
ห่อนดิ
ของคอแล้ว
ของขอช้างนะเนาะ
มันนั่น
อ้าวไม่ได้จ้ะ
ช่วยไม่จีของของขอช้างไม่จะคือ
นั่นน่ะไม่ใช่
หกแล้วเนาะหนาสี่สิบนี่เนาะหก
โดยโดยหกหกแผ่น
เพื่อนนั่นเพื่อนน้องแค่ล่ะกระเบื้องหน้าหาสิบอยู่หักไล่หกแผ่นเนาะ
ฮะ
หกแผ่นเลย
บอก
ก็ขับไปเบิ่งเมื่อเช้านี่
ผู้เป็น
อ่า
หน้าห้าสิบหกแผ่น
มันได้เม็ดปลายมันได้กล่องหนึ่งมันจะได้หลายกว่าเพื่อนน้องดาวอีก
แม่
เออแม่แม่ทิพย์เนาะ แม่ว่า
เม็ดห้าสิบคุณแหละ
หกแผ่นสี่แผ่นได้แม่หน้าที่บอก
อ่ะ เม็ดครึ่ง
ก็
เกือบเม็ดครึ่งคุณแหละ
แม่เจ้า
โอ้ว่าได้หลายหนาสิบคือกันฮะได้หลายกว่า
หกแผ่นเนาะ
มันคนละรุ่นมันก็เป็นเป็นกระเบื้องคนละรุ่น
แม่
คนละลายอีก
คนละลาย
สีสีมันจะเป็นออกสีครีมครีมสีครีมนะ
ที่รอเดี๋ยวนะ ใช้โดยโดยเฉินเฉิน
พุ่น
เอ๊ะเราเอาเก็บมาไว้ที่เดียว
เราอย่าได้เรื่องยันคอยลืมมันห่อนแบบนี้
ที่ว่าบ่มานะสิว่าสิเมื่อป้าแล้วมื้อเช้า
โอ้
มามา
เมื่อป้าสิบ่ว่าโทรใส่ก็บ่รับ
เออ
โทรทางเบอร์ก็บ่รับโทรทางเพจก็บ่รับ
มาแล้ว
แล้วเมื่อป้าผู้ช่วยครับมันต่างพูดแล้วบัดนี้
เอาบ่เป็นกันมันนอกจากมาอยู่ในบ้านเลยเฮ็ดเล็กเบิ่งเล็กน้อยนะ โทรศัพท์ แล้วเครื่องก็ปิดเครื่องเอง
เอาอันตัวนี้ใส่ท่อแล้วเนาะบ่เวียง
แม่
สิปาก งามบ่ผู้ช่วย คักอยู่
โอ้ แบบนี้บ่งามจักสิว่าได้เนาะเอาเวียงก็งามแหล้ว
เนาะ
พอจะคุมกันเนาะก็คัก
ปูคำปูเพื่อนกับสีงามอยู่มันเป็นสีทะเลเนาะ
เนาะ สีนี่งาม
คัก
เออ
อยู่
คักอยู่
เอาปูแบบเต็มเลยนะมันหุ่งเลย
แม่น
แม่
แม่น งามก็เบื้องไหนทางพุทธจะเข้าใจว่าจะงามได้
เออก็บ่งามแล้วคักเนาะคันรอก็เข้าเรียนเท่านั้นแหล้ว
เออ สีมันสีทะเลงามอยู่
เกือบดีใจไปได้ว่ายองตัวเอง อ่าพูดจะได้กระเบื้องพูดว่าอ้าวเล่
อืม
นี่ก็มี
เอายองกระเบื้อง
บอกคำว่าแบบคอมเมนต์แบบว่างบเข้ามาพร้อมกันงบเข้ามาที่เดียวนะ เอาซื้อให้มันเข้ากันกับกระเบื้องปูพื้นด้วยนะ
แม่นเออ
มันสิ
แม่นแม่นความเจ้า
งาม นะอันนี้งบมาคนละเทื่ออะไรเราซื้อมามันบัด
มันก็บ่เข้ากัน
มันบ่อยากเข้ากัน
เออมันก็บ่เข้ากันเนาะ
แม่
อ่านี่ก็งาม
กระเบื้องปูพื้นยามันเนาะทางพื้นเขาเปิดเข้ามาเขาเบิ่งทางเทิง
ยะ แบบนี้ พอละใช่ไหม
นี่ก็ดีใจละข่อยกันทั้งหมดข่อย
โอ้ ใช่ไหมก็พอแล้วเนาะ แบบบ่ติ
ใส่อีกแผ่นหนึ่งบ่
ฮะ
แม่
ใส่อีกแผ่นหนึ่ง
เออ อะไร
แผ่นหนึ่งพอดีแหละเพราะห่อดูก
ตัวนี้
ดูกจุ่มเจ้าสร้าง
ดูตัวนั้นเด้
เอา
แม่ห่อดูกตัวนั้น
ที่พอเพิ่นยังใช้ว่างามเนาะ
สี่แผ่นเป็นพา เจ็ดแผ่นเนาะอันไปข้างนี่เนาะ เจ็ดแผ่น
แม่น
ข่อยได้เห็ดตกใช้ตีตัวเอง
โอ้ จำก็จะพอเห็นเลย
คำเราเอากระเบื้องยาวฮะ ขึ้นฟ้านี่คำเราเอาตัวยาวหันติดง่ายมันขึ้นสองแผ่นก็แล้วเลยจบเลย
เออ
มันจะมีแม่นแม่นมันจะมีตัวยาวได้กระเบื้อง
ยาวขึ้นเนาะ
เอาตัวยาวเนาะ
แม่น มันจะมีตัวยาวตัวอันติดขึ้นฟ้า
อืม นี่ ขอได้เลยขึ้นก่อน
ให้มันเชิงนะฮะจังเคาะ
ขอได้ เออได้ละ
ฮะ
ขอเขาอีก
บ่ ได้
เออ
ได้
ไหนบอก
อ๋อ เนี่ย
ว่ามันติด
เจ้าปูมาสุดตัวนี้แหละมาเอาพี่รถมันหัวผ้าเอาขึ้น เทิง
นี่นะ
แม่
มันมันขึ้นมันบ่ได้แล้ว
แม่มันสูงมันสูงเนี่ยมันเวลาเคาะเนี่ยมันจะเทือนตัวนี้สีตก
มันแน่
มันยังบ่แข็งมันยังบ่แน่นมันคืออยู่ต่ำนะ
มันคือตาม
มันคืออยู่ต่ำมันตั้งอยู่พื้นนะ
ได้
ถ้ามันเป็นตัวต่ำนะมันตั้งอยู่พื้น
มา
แม่
อันนี้มันขึ้นเทิง
คือว่าลิ้นเดียวเลยก็ไปไปไม้บนไม้ก่อน
แม่ต้องต้องเอาเอาต้องเอาขอบนี่แหละมาลงข่างปลาตัวนี้รถ ปลาตัว
แม่เลย
มื่นพุ่นไหนจังสีนั่น
เออแต่ได้ มันแค่นี้นะ โอ้ปกติ
ก็บ่ขึ้นได้ได้มันมันชูงเลยมันเด็ก
บ่ได้มันบ่ได้มันบ่ได้ตั้งอยู่พื้นมันอยู่สูงนะ
แต่แข่งมืออื่นยังขึ้นมาอีก
แข่งกันยังเฮ็ดใหม่
วันนี้ยังคือรอบแรกไม่ขึ้นแผ่นเดียว
แม่เป็นไง โอเคเช่นนั้นจะลงพลังตก จะพูดหลายไปจังเนาะ จะให้ผู้ช่วยในจะตก
ได้แได้ตักขึ้นมาเลย
อ่ะพี่น้องเนาะ แต่พอติดกระเบื้องอยู่ในพุ่นมันฮ้อนพี่น้องไอ้เนาะ อยู่ในพุ่นมันฮ้อนมาเวียงก็เลยออกมาข้างนอกบัดนี้ เออเด้อ ทางนอกมันฮ้อนอยู่ในพุ่นหายใจพื้ อากาศมันมื้อนี้แหละพี่น้องเริ่มฮ้อนมาแล้วมื้อนี้ เริ่มเห็นความฮ้อน เดี๋ยวอันนั้น ทางวัยรุ่นเพิ่นก็ตำมือพี่น้องไอ้ผู้ ตำมือ เออไอ้บ่แม่นโคกตำเฮ็ดกินใช่บ่จักเอามาตำมือนี่ อืม ถูกมือเพิ่น โอที่จะไปลงมาจับกับไผขีดกับไผใส่ได้นี่
ไปคือก็ได้
โอ้ยไผถือมันไหม้เบิดเถื่อนนี่
มา
มายังงั้น มายังเอาเอามุ้งมาห่อนบ่ผู้ช่วยนี่
แม่นนะ
ทิ่มนะบ่มุ้งตัวนี้
อะไรที่มา
คือออกมาฮ้อนจ้ะ <laughs>
ฮะ
เอามุ้งมาห่อนนั่น
นี่ต้องลงทุนนะ
<laughs> โอ้วัยรุ่นเลยเนาะ
ยังไม่เห็นไหม
ฮะ
ไปยังไม่เห็นไหม
คอยชงใจเสียเอามุ้งออกมาห่อน ห่อนมือ
ไม่ได้ชงชายยากแล้วแม่นรถอะไรแบบนี้
แม่ แม่นแล้วแบบนี้ แม่น
อ๋อทุกมันไผ่ไม้นี่ไม้เบิดเฮือนเบิดชวนมาได้นี่
เออไว้ใกล้ไพ่เลยแหละ ยันวะ
โอ้วันนี้เรายังไว้คนบ่ฮู้ข่าวคนบ่ฮู้จักขวมเนาะ
นี่
เออจะเรียกงั้นเอาเงี้ยค่อยมา
เตาไพ่นี่เอาไปใกล้ๆแน่นี่
ว่าเงี้ยค่อยตะกี้หัน
แม่นอะไรแม่น
เอาเงี้ยค่อยค่อยหาบ่เนี่ยหามาเฮ็ดอยู่นี่
มันพงถึกเนี่ยว่าใหม่เบิดเดือน
โอ้ ไม่มีแล้วเขาว่ามันอย่าไปอย่ามันระเบิด
<laughs> โคกว่าโคกอันตำให้กินใช่ไหมมาตำมือกันดิ
เบิ่งแม่นเลย
แม่แล้ว
แนวมันเลย
ล่างคักๆเด้อบัดสีเห็ดกิน
นี่น่าเจ็บท้องเนาะ
โอ้ ฮะมาทางนี้ก่อนมานั่งทางนี้ก่อน โอ้อยู่ในผุนมันห้อนพด อืมน้องกัน
แอนก็อะไรห่วง ลายตา
เออเอา
โอ้จะได้มีมันจะมาเก็บเก็บหรอนั่นเก็บมันหรอ
ในห้อง
เออแก่นั่นแหละตอนแรกจะเก็บไป
ไว้อยู่ในบ้าน
อ่ะไปไว้บ้านมันบ่มีดินคนหมดแล้ว
ดินว่างนะ ไปถิ่มบนดินว่างดินยัง
อืม ทิมใช้ดินหมูกับหมูให้
โอ้เจ้าหน่อยเขาจักเขาไม้หัวอีก
เออพอยังเดี๋ยวหายไหมวะ
เจ้า ไม้เด้ นี่นะ
อันนี้อันมายังวะเขาคือเก็บถุงไปเฮ็ดถุงเลย
อ๋อเพิ่นเอารถขึ้นเด้
รถขึ้นกัน ก็เลยมาเอารถขึ้นเอาไว้นั้นมันทีละ
เขาบอกให้เอาไปกายไปขึ้นทางนั้น
เออ
เอาไม้กายขึ้นทางนั้น
ก็เบื้องมันยันมันคว้าแล้ว
มาขึ้น เพอกระเบื้องมันไม่ได้ลบลบขอบมันเนี่ยมันแบบนี้เหยียบไปเหยียบมานะมันอยาก อันนั้น
ไอ้พวกมันคือตัวนี้เนาะ
แน่
โอ้ยนี่จะไปแก้เขาไงมาได้ให้ที่ข้าวได้
เออเขาบ่เข้าก็เข้าทางนั้นก็ได้
ทางน้องดาวกับเพิ่นออกไปชื่อน้ำปั้นเพิ่นว่า
ไม่ใช่
อ่าบ่ฮ้อนเพิ่น
เดี๋ยวเราอยู่ไหนรู้ไหม
อย่ามาอะไรอยู่ มีแต่ว่าอันนี้เนาะก็มีแต่ว่าเฮาสิจ่ายอันค่าแฮงตัวนี้
บัดนี้
โดย
ค่าแฮงตัวทาสีหัวสีกำแพงเนี่ย
โดย
มามื้อเช้านี่โอ้ยจะว่าจะเอาเงินมาซื้อกินดินบุญเบิดเฉพาะบ่มาจักเทื่อนี่ว่ะ
เอาแล้วเนาะว่าอยาก
อ่า
อ้าวบ่ได้ยากแล้ว
เออ
ถ้า
เนาะ
ย่านว่าบ่มาโทรใส่บ่รับบ่หยังเด้ย่านว่าชุมเจ้าบ่มาเด้
โทรเป็นจะมาโทรศัพท์ก่อน
แม่ได้แล้ว
อ่า
มันใช้การบ่ได้นะ
โทรใส่รถชะม้อยชะมีอยู่
ความแล้ว
แม่น
อ่า
ไปชิโน่จ้ะนี่ไปชักยา
ครับ สิเฮ็ดได้ก็
โดย
ยังบ่สบายยัง
ยาต้องได้มาอยู่แล้วหรือว่า
เป็นวินอยู่
ยามใดก็ได้มา
แม่ คือว่าอ่าเพิ่นให้ซ้ำกันกับมันตัวทาสีเฮือนนี่แหล้ว
โดย
อ่าตัวทาสีหัว
ตามเพิ่นว่าไง
อ่า
แล้วแต่ผู้ใหญ่
สองร้อยห้าสิบ
คือ
แล้วแต่
เป็นเงินกีบ
ว่าสิแล
ผู้ใหญ่เพิ่น
สิได้เพิ่น
เงินกีบนะห้าล้าน
โดย
เพิ่นจะเฮ็ดจั่งใดก็ให้เฮ็ดแบบใดก็ได้ข้อย
แม่น
อืม
นะคะ
หายไปได้ก็จะแล้ว
โดย
สิแล้วแต่เพิ่น
ผู้ใหญ่แต่พ่อแต่แม่เพิ่นให้
บ่ได้อันบัดเฮาเฮ็ดในอื่นแล้วแล้วเจ้าได้จังเติม
เพิ่นเห็น
ตาม
โดย
เติมสีอ่า
ตามเพิ่น
เติมสีค้ำหันตัวเฮาบอกหันแหละ
โดย
แล้วจึงเพิ่มสีค้ำให้เพิ่น
โดย
เนี่ยมีแต่ว่าสิจ่ายตัวนี้ไปยังบ่เห็นช่ำมาจักชื่อเครื่องมาเมื่อเช้านี่
ยังได
นั่นแหละ
อ่า
คือหยังบาด
เครื่องยังอีกบาด
อ่า ชื่อเฮชื่อชายมาเช้านี่เด้
เช็ดบัดนี้เชียวไข่
ชื่อปูนอีกบาทนี่
ยังแหละ
ดินค่อยพุ่น
แม่น
ยังได
ชื่อไป ชื่อไปกองไว้เลยว่าย่านเจ้าบ่มาได้ขอจังท่าย่านผลห้ำ
โอ
เอ้
เอา
ย่าน
า
เลย
ย่านผลผลห้ำปูน
โดยโดย
ก็เลยท้า
โดย
ย่านผลห้ำปูนห้ำหยังเราก็เลยท่าอ่า
คันว่านั่นน่ะก็สิ
ท่านั่นมาท่าเจ้ามาจังสิเมื่อวะ
โดย
ชาติแม่นแห่งสินั่นแน่วะ
แม่น
โอ้ยถ้าอันผู้ช่วยกับช่างพูดมาถ้าบอกเราก็คักก่อนวะคำว่านั่นก็มีแต่ว่าที่ให้อันเอามาไว้กระด้างเฮือนนุ่งไม้นุ่งหยังนี่แหละคำว่านั่นก็เพราะว่าเพิ่นแก้ไปพูดบัด
ปูนเนาะ
ปูนมันบัดอยู่เทิงหั่นนะ
แม่นแม่น
มันอยู่เทิงรถอ่ะคำว่าสิเอามาพี่บัดอีบาเพิ่นแน่คำว่า
ก็บ่ แม่นแม่นแม่น
เลยให้เพิ่นไว้กองไม้หัน
แม่น
โดย
คำว่ามีอันแพยางแพหยังก็ไปคุ้มครับยันมันบ่มั่นใจก็แม่นเอามาไว้พี่
โอ้
หาน้องๆเพิ่นได้ยอช่วย
แม่นเอามาพี่แหล้วจังได๋ย้านฝนตกหยัง
อาจจะมาไว้ แม่นแล้ว
มื้อนี้มื้อนี้วันพฤหัสได้มื้อนี้เนาะ
อย่าฝนตกอย่า อย่าปืดไปแม่น
แม่น
มื้อใดก็เฮาเว้ากันวันจันทร์
จากเพิ่นถามลุงช้างว่าเพิ่นเว้าเดาไปชื่อว่าเพราะว่าข่าวๆไปชื่อ
บ่ ถามเมืองเพิ่นอีกเด้อ
ต้องเบิ่งต้องเบิ่งเนาะ
ถามเมืองเพิ่นอีกแล้วก็ต้องต้องขุดขุมเลยต้องเทเคิงไว้ก่อนได้มือหนึ่ง
แม่น
โดย
เทตีนมันน่ะ
โดย
อ่าเทตีนมันไว้เคิงไว้มือหนึ่งเนี่ยมันจังสิจักเด้
มันก็แข็งดีเนาะ
แม่นมันจังสิแข็งเฮาตั้งเฮาหยังมันจังบ่ยุบโอ้ดินมันดินแข็งยันว่ามันจักได้ของเจ้าตอนไปขุดนั่นก็คือบ่ได้พอดินเฮเนาะตอนเฮาขุดบางอันมือเฮา
แม่น
เจาะน้ำมาได้
แม่นแม่น
ของอันน้องจ้อยนี่ของน้องไม้ดินเฮ
น้องไม้
ของน้องไม้เฮือนน้องไม้ดินเฮเด้อเด้อน่ะ
แล้วก็ถ้วยทอง
กับของ
นี่ถ้วยทองเนาะ
น้องล่าก็แม่นเรื่องแห่
ของน้องชาย
นี่
เมื่อ
ดาตัวนี้
น้องชาย
ฟังเบิ่งและไปเบิ่งของเจ้า
ก็แม่น
เป็นน้องดาวก็แม่
นะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ
นี่สิจ่าย
ผมคอยไปขุดเนาะ
เงินให้เพิ่นก่อน
จะมาพูดที่บ่เออ
อ่าแล้ว
เชิญไป
เรื่องไผที่บ่ได้ขุดเนาะ
เพื่อนดาว เออ
เชิญน้องดาวนี้เจ้าก็ได้มาคุดบ่
อืม
ขุดได้
มาแล้ว
เออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
ใช้บุญโอ้มาเป็นตอนมาตอนนั้น
มันเป็นสะพานบุญนี่บ่
แม่
ตั้งเสานี่บ่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่ใช้บุญ
ตะกี้เฮาก็ บ่ได้อัน คอยเบิ่งคลิปทางนี้ แล้วคอยเบิ่ง
ใช้บุญนี่แหละว่ามันหลายจริงๆอยากนั่นแน่
มันหลายคนได้ตอนน่ะเนาะ
มันหลายคนแม่นมันหลายคน
เขาบ่เตียงมาหยังเนาะ
เขาบ่เตียงแน่ หลาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลายคน
เออ เนาะ
อันไปเอาไปอาบน้ำเด้อตอนมันยังแดดนี่
ว่าฮ้อนเลย
หนึ่งสองสาม
เออเพิ่นอยากไปอาบเฮือนอาจอยเฮือนอาดาวแล้วพอเฮ็ดอันนั้น
สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
มัน มันมันเจ้าคำมันหนาวเลย
วางได้
เจ้าบอกมานะคืนก่อน มันหนักจะโต
ใช่ละอ่าตาลงกันกันโอ้ย แม่ที่ให้แม่เก่าก็แค่ป่อง
เรื่องใครแน่เลยเฮ้ยตอนนั้นมาเอาเพิ่นใหม่เรื่องเท่าใด คนในบ้านท่วง เย็บทางกันนี้กันนี้ นี่อันมาบ่มืดคะแน่เขาว่าคันไทยหรือเอาทานั้นทา
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันเงินไหลใครเหรอ
อ่ะอันนี้ก็คือว่าเงินนั่น ค่าทาสีเนาะ ค่าทาสีอันกำแพง เอาไว้ นับเบิ่งอีกยันมาเฮานับบ่ครบ
โอ้ยเป็น
อ่ะ
ที่หนัก
อ่า แล้วก็ เดี๋ยวบัดไปพุ่นนะจัง อันสิอธิบายให้อีกอ่าในเรื่องเงิน อันโตที่ผู้ใหญ่เป็นซื้อเครื่องมันก็ยังเหลืออยู่ อ่าแล้วก็สิไว้ให้อันเจ้า ซื้อในอยู่ในกินไว้ อัน มือหมูมาย่อซอยหะนะ
เลย
โดย
อ่า พอเอาซื้อมื้อเช้านี่มันก็ สามล้านปลายบ่มันได้จังไปพุ่นได้จังเบิ่งเนาะ
โดย
เลย
ตัวนี้เป็นเงินสีค่าทาสีกำแพงเด้อ
เลย
อ่า ในอันนั้นบัดส่วนเงินโตอันเฮาสิเฮ็ดโตนั่นไปนั่นต่างหากตัวนะเดี๋ยวแต่
โอ้ยขอบคุณก็จะขอบคุณ
อ้
<laughs> เดี๋ยว
อ่ะ
าว
อ่ะขอบคุณ
เดี๋ยวแต่อันผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นอีกตัวนะในเรื่องเฮาสิต่อเติมออกไปในเรือนครัวเนาะ
เออ เลย
อ่าตัวนี้คือว่าจ่ายตัวค่าทาสีกำแพง
เลย
ไป อ่ามีแต่ว่าขอบบุญขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะ
เลย เลย ขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ให้โอกาสลูกได้มาเหตุการณ์เหตุงานนำน้องดาวเนาะบ่เวียง
น้องแม่บ่ดี เออน้องแม่
เลย
ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บแม่บ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อให้แม่ สุขกายสบายใจตลอดปีตลอดไปอยู่เป็นโพห่มโพห่มชัยให้ลูกให้หลานให้สังคมนานๆเด้อสาธุเด้อ
สาธุเนาะ
ขอบใจบ่าวเวียงหลายๆเด้อที่
อ่ะ
มาเป็นสะพานบุญให้น้องดาวเนาะแล้วก็มาเบิ่ง ให้เหตุการณ์เหตุงานนี่แหละให้บ่าวเวียงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้บ่าวเวียงมียอดวิวหลายๆเด้อ สาธุ
สาธุเนาะโอเคเนาะนับไปไหมเงินน่ะบ่นับบ่
นั่นแหละ โอ้ยบ่นับ
โอ้ยบ่นับได้
ฮะ
แล้วบ่นับแล้ว
ก่อน
<laughs> อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้ดีไอ้ดี
ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดจุกุจุคนหั่นแหละเนาะ
โดย
ที่ว่าบ่ปะบ่ถิ่มกันที่ว่าคอยเบิ่งคอย
แม่น
นั่นเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮง อ่า
นับเลยนับเลย
อ่าสบายดีบาดนี้ โดย
อ่า
อ่าพี่น้องเนาะ
ดีกว่า
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะในคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคู่ทุกคน อ่าคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะ